สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot ผู้อ่านไพ่ที่หาความพอดีไม่เจอนะคะ อีกแล้ว <laughs> ก็จะเป็นคลิปวันอาทิตย์นะคะ ตอนสายๆ บางคนยังไม่ตื่นด้วยซ้ำคลิปเราออกแหละ ยังไงก็ตื่นสายหน่อยนึง ก็พอนะคะ จะได้ทัน 10 โมงเช้าจะได้ดูก่อนเพื่อนเนาะอ่ะมาก็คลิปนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับตัวเขานะคะ ไม่รู้แหละว่าไพ่จะออกมาแบบไหนแต่เราจะแยกให้เป็นความรู้สึกของเขาในตอนนี้ ความคิดของเขาแล้วก็สิ่งที่เขาจะทำต่อไป next move เนาะแยกกันเป็น 3 ส่วน เป็นคลิปวันอาทิตย์ที่เราก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อย จะได้ไม่เบื่อ เพราะ คนดูอาจไม่เบื่อหรอกเราเนี่ย อาจจะเบื่อ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งเบื่อเรานะคะ <laughs> อยู่กันไปก่อนเนาะแล้วก็ถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยหาค่าขนมให้เราสักหน่อยหนึ่งนะคะ โอเค โอ้ ถ้ามีตังเหลือเฟือก็ Super Thanks เลยค่ะ จะทิปเรา 8,000 30,000 เหมือนช่องคันแลนก็ได้นะคะ ไม่ปฏิเสธ <laughs> เอาที่สะดวกนะคะ เอามาโอเค เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะจ๊ะ มาค่ะ ดูซิว่าความรู้สึกของเขาในตอนนี้เป็นอย่างไร แล้วจากนั้นเราจะมาดูความคิดและสิ่งที่เขาจะทำต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะครับ มาดูซิความรู้สึกเป็นไงบ้าง Nine of Swords Reverse หมกมุ่น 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 น่าจะหมกมุ่นเรื่องลบๆ ว่าแล้ว Judgment Reverse คุณคะ เขารู้สึกผิดมากเลย ไม่รู้ไปสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพอะไรไว้ให้คุณต้อง เจ็บปวดนะคะ ที่แน่ๆเลยนะคะ King of Pentacles Upright เขาอยากปรับตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ละ พลังงานกำลังจะเจริญเติบโตนะ หมายถึงตัวเขานั่นแหละ ที่จะพยายาม ปรับตัวเองใหม่ ให้เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านี้ เท่าที่ผ่านมาน่าจะ ใช้อารมณ์แบบเด็กๆมากเกินไปแล้วบางทีใช้คำพูดหรือการกระทำต่างๆ ที่มันไม่โอเคเนาะเท่าที่ดูใช่ไหม Queen of <clears throat> Swords เนี่ย การกระทำและคำพูดเรายังไม่ได้หงายไพ่ดูนะ เมื่อกี้คุณก็เห็นอยู่ว่าถืออยู่นี้ยังไม่เห็น ใช้คำพูดที่ไม่ดีเลย แล้วแผนสูงด้วย เดี๋ยวมีแผนบ้าแผนบออะไรขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยคุณ เราจะบอกว่าถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณนะ มันเป็นการตั้งใจที่จะไม่คุยนะคะ ไม่ว่าด้วยกรณีใดๆก็ตามแต่ที่แน่ๆจงใจทำให้คุณเจ็บเพื่อที่คุณจะอยู่เขานานๆนั่นแหละซึ่งมันไม่โอเคมากๆ เอ้ย แล้วสุดท้ายคนที่ไม่โอเคสุดๆคือเขาเอง เพราะคุณ ก็ไม่ได้โง่ขนาดที่เจ็บแล้วกูต้องอยู่กับมึง ใช่ไหม <laughs> คุณก็ประมาณว่า โอเคทำให้กูเจ็บได้ใช่ไหม โอเคได้เลย อ่ะ บ๊ายบาย นั่นแหละค่ะ สิ่งที่คุณเป็น ดังนั้นตอนนี้คนที่เจ็บไม่ใช่ใคร ตัวเขา หลังจากที่ทำคุณตัวเองเจ็บเองนะคะ Ten of <coughs> Pentacles upright คุณขา คนคนนี้อยากได้ Ten of Pentacles จากคุณมาก ๆ เลย ความรู้สึกมันมีตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณคือคนที่ให้ความมั่นคงกับเขาได้ และด้วยเหตุนี้แหละที่ทำให้เขายิ่งกลัวว่า มันจะเป็นจริง ๆ หรือเปล่า ความมั่นคงที่คุณมี อันนี้เรายังไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินทองนะ เราหมายถึงเรื่องอารมณ์ที่คุณสามารถรับมือกับ ภาวะ อันแปรปรวนของอุปนิสัยเขาได้นะคะ คืออารมณ์เขาก็แปรปรวนระดับหนึ่งแหละ เท่าที่ดู อยากจะขึ้นก็ขึ้น อยากจะลงก็ลงจนคุณตกใจว่ามันใช่คนเดียวกันปะวะเนี่ย1 ชั่วโมงเปลี่ยนไป10อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ The Hangman Reverse อยากจะพุ่งเข้ามาหาใจแทบขาดและความรู้สึกในตอนนี้คือทนไม่ไหวละ เจ็บปวดเหลือเกินนะ อยากทำให้ทุกสิ่งอย่างมันโอเคมากกว่านี้ แล้วก็ Page of Pentacles อยากขอโทษ ไพ่มันก็ออกมาดีดีนะ สามัคคีกันมากทุกใบไม่ทำให้เราสับสนเลยเวลาอ่าน มาเป็นเรื่องเป็นราว ถึงได้เรียกกันไงคะว่าทัตติการละคร มันมาแวบแวบแวบเป็นเรื่องเป็นราวจริง ๆ ดังนั้นความรู้สึกของคนคนนี้นะตอนนี้เลยจริง ๆ คือรู้สึกผิดมากๆ มีแต่คุณเท่านั้นกับเขาที่รู้ว่าไปเกิดอะไรขึ้นมา และเขาก็อยากจะแก้ไขตรงนั้นซะเพราะมันไม่ดีเลยคุณเขาก็คิดถึงคุณมากเลยนะ คิดถึงอดีตที่เคยอยู่ร่วมกันใช้เวลาด้วยกันคุยกันมันดีเหลือเกิน แต่ทำไม เขาถึงต้องพังทำให้ทุกอย่างมันพังด้วยมือของเขาเองทั้งๆที่ มันไม่ได้มีอะไรเลยที่จะต้องทำให้มันแย่ตั้งแต่แรก เพราะคุณเองคุณก็ค่อนข้างชัดเจนกับเขา เขาต่างหากที่ต้องการความชัดเจนไม่หยุดหย่อน ทั้งๆที่ให้ไปแล้ว มันเหมือนไม่เพียงพอจนในที่สุดแหมมาวางแผนไม่คุยดีกว่าวันนี้ทำให้รอ แล้วแต่ตัวเองก็รอข้อความคุณนะว่าคุณจะส่งไปซ้ำไหม ถ้าส่งไปซ้ำแสดงว่าต้องการมากอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกขัดใจ <laughs> ขัดใจมากอะอยากได้ก้านมะยมไปฟาดจริง ๆ มันดูแบบ เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไรก่อน ไม่โต Four of Swords upright โอเค ตอนนี้นะคะ เราคิดว่าคนคนนี้อยากจะปล่อยวางนิสัยอันที่ไม่ค่อยน่ารักแล้วล่ะ ต้องการที่จะเยียวยา จุดนั้นให้มันดีขึ้นมา ทั้งๆที่เหมือนที่บอกไปทั้งหมดเนาะ มันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์มันแย่เลย ที่มันแย่คือ ความรู้สึก กังวล กลัว ระแวงที่เขามีมันเยอะไป แล้วทำให้คุณเห็นเหมือนว่าเขาไม่แคร์ทั้งที่จริงๆ แคร์สุดๆ แล้วก็เจ็บเองโคตรๆเลย เพราะอะไร รอข้อความซ้ำซากว่าคุณจะส่งไปซ้ำซากงอปะแล้วคุณบอกไม่ แล้วแต่มึง ไปละไปหาอะไรกินดีกว่า เซ็งไปทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย อะไรอย่างเงี้ย ดีแล้วค่ะ อย่าไปตามมาถ้าเขา เมินเฉยเพิกเฉยต่อสิ่งที่เราทำให้หลับอย่าไปทำซ้ำนะ อย่า overdo มันจะกลายเป็น overdose สุดท้ายแล้วมันจะน็อกตายเพราะยาที่ตัวเองให้เขา เราน่ะตายไม่ใช่เขา เพราะฉะนั้นเราเอาที่มันพอดีพอดี ถ้าเขาทำเหมือนไม่สนใจเรา ให้เชื่อไปตามนั้นว่าเขาไม่สนใจแล้วก็ทำสิ่งเดียวกันกลับไปโดยการที่ไม่ไปรบกวนเขานะคะ มาทีนี้เรารู้ความรู้สึกของเขาแล้วล่ะ เจ็บปวดเหลือเกินตอนนี้เรามาดูความคิดบ้าง ว่าเขาคิดจะทำอะไรและจะทำอะไรต่อนะคะ <coughs> ไม่โตเลยอ่ะ ต่อให้อายุเยอะแล้วแต่การกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ ไม่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่ควรนะ ถ้าใครมาดูแล้วทำนิสัยแบบนี้กับคู่กรณีเลิกทำนะคะ มันไม่โอเค ถ้าจะไม่คุยกับเขาก็คือไม่คุยเพราะเราไม่อยากคุยแค่นั้นแหละ หรือไม่มีอารมณ์หรืออะไรก็ว่าไปแต่อย่าหาเหตุผลที่อย่าให้เขามาง้อแล้วไปบล็อกเขาหรือไม่คุยมันไม่ดีมากๆไร้สาระเนาะ อ่ะ The World ความคิดคือไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันจบ The World นะคะ โอ้ The Hierophant Reverse เขารู้เลยว่าที่มีวิธีเดียวที่จะทำให้มันไม่จบคือ ไปแก้ไขตัวเองให้มันมีการ commitment กับการสื่อสาร หรือกับตัวคุณมากกว่านี้คำว่า commitment ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ แม้กระทั่งกับการทำงาน เวลาที่เราบอกลูกน้องเธอ commit หน่อยสิ ก็คือตั้งใจหน่อย ใส่ใจกับมันหน่อยประมาณนี้คล้ายๆกันเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยกับแก อ่ะ Queen of Swords ก็ยังมีอยู่นะคุณอุ้ยแต่คนนี้แบบทฤษฎีเยอะมากในหัว ยังก็จะวางแผนรบ ถ้าบอกว่าเป็นทหารนี่ไม่สงสัยเลยนะ ทหารตำรวจเนี่ย วางแผนเก่งมาก ไอ้ทนายความอีก แต่เขาฉลาดนะ คนคนนี้ฉลาดจริงๆ ตามเขาให้ทัน แต่เราคิดว่าคุณตามทันอยู่นะคะ เพียงแค่คุณไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเองเนาะ Eight of Wands Reverse คุณคะระยะทางก็มีปัญหานะเนี่ย อุปสรรคหลักๆ ก็คือระยะทางด้วย แต่ บางครั้งมนุษย์เราอยู่ใกล้กันแค่นี้แต่ก็เหมือนไกลสุดๆก็มี เพราะอะไรบล็อกความรู้สึกตัวเองแล้วก็เล่นเกมเยอะ ดังนั้นก็เอาไปปรับดูว่ามันเป็นแนวไหนของคุณเนาะ Seven of Wands Reverse แต่ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ค่อยหัวดื้อเท่าไหร่แล้ว เริ่มแบบว่าหัวอ่อนลงนิดนึงแล้วว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้ว คุณก็จะไป เราจะใช้คำ เราจะได้ยินบ่อยๆว่า เฮ้ย ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียว ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียว แต่อย่าลืมนะว่า การที่ใครคนหนึ่งเข้ามาแล้วมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าดีต่อใจอ่ะ มันไม่ได้เข้ามาเรื่อยๆ ปีหนึ่ง3 ปี บางทีไม่มีแม้แต่แย่ๆเข้ามาก็มีนะบางคนน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเขารู้สึกเลย แล้วก็คิดตามว่า เอ้ย มันเป็นอย่างนี้จริงๆว่า การที่ใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาแล้วสามารถรองรับหรือทนต่อการกดดันที่เขาสร้างให้ได้ขนาดเนี้ย มันไม่ได้หาได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องไปแก้ไขอุปนิสัยของตัวเองแล้วก็ทำมันให้ดีขึ้นมาซะนะคะ Seven of Pentacles เนี่ยเขาจะทำจริงๆ ไปลดอีโก้ลง ลดทิฐิลง เราก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากกว่านี้นะคะ Ace of Pentacles แล้วขอโทษให้เป็นคุณค่ะ เขาจะมาขอโทษคุณนะ เหมือนกับความรู้สึกเมื่อกี้เลย ความรู้สึกกับความคิดไปในทิศทางเดียวกันเลยคือ รู้สึกผิดและต้องขอโทษ มันต้องทำแบบนั้นแหละ แล้วก็ The Tower Upright ว้าว ก็ยังกลัวนะว่าคุณจะหยุมหัว <laughs> คุณจะหยุมหัวเขาไหมคะ ถ้าเขามาขอโทษคุณนะ อ่ะ Ace of Swords Upright คุณขามาแน่นอนค่ะ ยังไม่ทันถึงไพ่ Take Action เลย แต่ความคิดพุ่งมาแล้วว่า อย่าไล่ฉันไปไหนเลย ฉันยังอยู่ Six of Wands Upright Ego การเอาชนะ แต่เท่าที่ดูคือตรงนี้คือไม่ได้จะเอาชนะคุณหรอก แค่อยากเอาชนะใจคุณอีกครั้งว่า เฮ้ย เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ อีโก้สูงแค่ไหนก็จะลดลงเพื่อคุณเท่านั้น แต่ไม่ลดเพื่อคนอื่นนะคะ แต่เราจะบอกว่าคนประเภทนี้กับคนอื่นมันดี ดีนะ มันไม่ลดอีโก้เพราะอะไรรู้ปะเพราะมันดีเขาเหลือเกิน เพราะมันกลัวเขาไม่รักมัน แต่พอกับคนที่รักมันปุ๊บมันก็จะแบบเอ๊ะแบบปากแจ๋วปั๊วให้ <laughs> จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ใช่ไหมอ่ะเราไม่อ่านซ้ำแล้วนะคะ พอเราเปิดไพ่ออกมาครบแล้วเราอ่านให้ไปไล่ตามเหตุการณ์แล้วว่า รู้สึกผิดเหมือนกับความรู้สึกและความคิดคือต้องขอโทษ ถ้าไม่ขอโทษจบแน่ๆ แล้วถ้าไม่ชัดเจนก็จบอีกแน่ๆ และถ้ายังวางแผนบ้าๆบอๆอีกก็จบอีกแน่ๆ เพราะคุณตามทันนะคะ มาดูกันต่อเลยว่า สิ่งที่เขาจะทำต่อไปมันคืออะไรบ้าง มาดูกันเลย จะทำอะไรต่อครับ เขา อยากขอโทษคุณแต่ก็กลัวคุณหยุมหัวนะคะ <laughs> มันจะมีผมให้หยุมหรือเปล่าเฮ้อไม่ได้เหมือนเรานะผมเยอะมากอย่างกับฟาร์มผมมันหยุมตรงไหนก็เจอ <laughs> แม่จะทำอะไรต่อจ้ะที่รัก โอ้ยรีบเลยค่ะ Hanged Man คือรีบเลย รีบในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่า โอ้โห ดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บ ส่งข้อความมาปั๊บนะ รีบของเขาต้องดูด้วยนะว่าเขาต้องทำอะไรก่อนไหมในชีวิต เช่น อุ้ยงานเสร็จก่อน เดี๋ยวขับรถไปตรงนี้เสร็จก่อน ทำอันนี้เสร็จก่อนอีก3วันอะไรเงี้ย อ่ะ ก็จะเป็นไปได้นะคะ รีบแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันจะมีเหตุผลเบื้องหลังอยู่เสมอนั่นแหละ มันไม่ใช่ข้ออ้างนะ มันคือเหตุผล <laughs> เหตุผลจริงๆ Five of Pentacles Reverse ไม่ต้องการ treat คุณแบบนี้อีกแล้ว คือให้คุณหวังลมๆแล้งๆไปหรือสร้างแต่ความขาดแคลนให้เกิดขึ้นในใจคุณ เพราะสุดท้ายมันก็ทำให้เขาเกิด ความรู้สึกแบบนี้ด้วย ขาด ของขาด no ไม่ใช่ของขาดคนละแบบ ขาดในที่นี้คือขาดความรัก เพราะมีคนที่รักมาแล้วก็ไปทำเขาไม่ดีซะ เขาก็หนีไปว่างั้น ใช่ไหม Three of Cups Reverse เนี่ยคุณเขากังวลมากเลยจริงๆนะว่าคุณจะเอาเขาคืนไหม เขาว่าอยากได้คุณอยู่ แต่เขากลัวว่าคุณไม่เอาเขาคืน The Hermit Reverse มาแล้วค่ะ มาจริงๆ พลังงานรุนแรงมากๆเลยแสดงว่าสิ่งที่ทำไว้สาหัสสากรรจ์พอสมควรนะ ทำเสร็จวิ่งหนีเลยเหมือนชนแล้วหนี แล้วก็ Chariot คุณขาถ้าจะเจอตัวกันเป็นๆนะ ยากนิดหนึ่งเพราะคนคนนี้ดูงานการลัดตัวดูสถานที่ที่อยู่อาศัยก็ค่อนข้างไปมาหาสู่กันลำบากสักหน่อยหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นการสื่อสารส่วนใหญ่คงต้องเป็นออนไลน์ไปก่อนในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนโชคดีจริงๆอาจจะได้เจอตัวกันเป็นๆนะ อ้าว แล้วก็ Six of Wands Upright เนี่ยมีความมุ่งมั่นสูงมากว่าจะเอาชนะใจคุณได้อีกครั้งหนึ่ง เคยเอาชนะไปแล้ว แต่ผมทำมันพังหมดเลยครับถ้าเป็นผู้หญิงก็หนูขอโทษนะคะ หนูทำมันพังเอง ใช่ไหมPage of Cups นะคะ Reverse จะไม่พูดเล่นพูดหัวแล้วต่อไปแสดงความรู้สึกออกมาผ่านทางการสื่อสารให้มันชัดเจนขึ้นด้วย คนคนนี้ไม่เก่งเรื่องการสื่อสารเลยคุณเราบอกเลยนะ เป็นคนที่แบบ bad communicator มากๆเลย ห่วย <laughs> การสื่อสารห่วย เพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากจะไปตำหนิเขาซ้ำซากเรื่องที่เขาวางแผนเรื่องการสื่อสารเมื่อสักครู่เห็นไหม เพราะเป็นคนที่สื่อสารที่ห่วยมาก ทื่อ แล้วพอจะแบบสื่อสารให้คุณเห็นว่าเขามีความรู้สึกให้ก็ดันออกไปซิกแซกไปอีกทางนึงดูเหมือนว่าเฮ้ยนี่เจ้าชู้นึกออกไหม มันจะเป็นไปอีกแนวนึงที่ทำให้คุณรู้สึกไปทางนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เราค่อนข้างเข้าใจคุณแหละ <laughs> เข้าใจเยอะเลย อ่ะมา The Tower มาอีกแล้วคุณคะ เมื่อกี้ก็มาเรื่องความคิดจำได้ไหมคนคนนี้โคตรกลัวคุณเลยโคตรกลัวคุณเลยอะ กลัวคุณไม่เอาคืนกลัวคุณหยุมหัว ไอ้บ้า อ้าว Two of Wands แต่ตัดสินใจไปแล้วยังไงก็มา กลัวแค่ไหนก็ต้องมา เพราะตัดสินใจไปแล้วว่าจะทำนะคะ ดูเหมือนมีความมุ่งมั่นสูงส่งมากเลยว่าจะเอาคุณกลับคืนมาให้ได้ นี่เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว มันมาเหมือนเดิมเป๊ะเลยไพ่ถ้าไม่เชื่อย้อนกลับไปดูสิ Ace of Swords มาเริ่มใหม่ ทีนี้อยากรู้แล้วล่ะว่าจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรที่อยากจะ แนะนำคุณบ้างนะคะ จะมีพิษมีภัยไหมคนคนนี้คบได้หรือเปล่า <laughs> ดูสิ อ่ะไม่ต้องสรุปซ้ำซากแล้วเนาะเพราะว่าฟังกันไปหมดแล้วเมื่อกี้ จะได้ไม่ต้องแบบ จูจี้จุกจิกล่ำลี้ล่ำไรอยู่ในคลิปเดียวนะคะอ้าวแม่ถ้าสงสัยตรงไหนเราคิดว่าย้อนกลับไปฟังน่าจะดีกว่าเนาะ ว้าย คบได้อยู่คุณขาเขาบอกว่า ความรักของคุณกำลังจะมุ่งไปสู่สถานะที่มันเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นนะไม่ได้ลดลงอู้ไป ค่อยๆดูไปอย่าไปฆ่าเขาทิ้งแล้วกันถ้าเขากลับมาเนาะ ว้ายแล้วก็เป็นรักแท้ด้วยนะคะ อู้ <laughs> แล้วตกใจเลยอู้เลยอะตายแล้วใช่เหรอนี่ ว้ายแต่แกใส่หน้ากากแรงไป แกแสดงออกเหมือนแกฉันไม่แคร์เธอเลยจริงๆโอ้โหเกือบตายนะคะ เลือดตกยางออกเลยทีเดียวความเจ็บปวดครั้งนี้แสนสาหัสเหลือเกินไม่ธรรมดา แม่สุดยอดจริงๆนะรักแท้มัน ไม่แพ้ใกล้ชิดหรอกคุณสุดท้าย ใกล้ชิดกันไปคุณเคยเห็นปะรักแท้อะผัวเมียกันแต่งงานกันใช่ไหมมีความรักแท้ให้กันเมียหลวงรักผัวมากเป็นรักแท้เลยอีผัวก็คงรักเมียแหละแต่อาจจะไม่รู้ตัวแต่บังเอิญอุ้ยเลขาใหม่เข้ามาอยู่ใกล้กันไปได้กันปุ๊บ รู้ไหมรักแท้มันชนะตรงไหน ทะเบียนสมรสค่ะไปฟ้องเมียน้อย <laughs> นี่เลยชนะและสมัยก่อนมันไม่มีนะแบบนี้สมัยนี้มันมีเพราะฉะนั้นยืนหนึ่งค่ะเราอย่าไปกังวลรักแท้ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเมียยังไม่ได้เป็นผัว อนาคตค่ะแต่อย่าเพิ่งไปหยุมหัวเขาดึงจนกระทั่งคอเขาหลุดออกมาตายก่อนนะคะเนาะค่อยๆโอเค กองโอ้ไม่ใช่กองสิพูดผิดเดี๋ยวนั้นเราก็จะประสาทเสียกลับไปที่ pick a card ทุกทีเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆก็จะเห็นอารมณ์เราหลากหลายมากตามอารมณ์ของไพ่แต่พอเห็นตลกโปกฮานั่นเราแสดงว่า รู้แล้วว่ามันเริ่มมีความตึงเครียดเกิดขึ้นเราถึงพยายามทำให้ทุกคนหัวเราะได้เนาะ เราชอบนะเวลาคอมเมนต์ทิ้งไว้โอ้ยกำลังเครียดอยู่แล้วหัวเราะเลยเรารู้สึกดีจริงๆค่ะเพราะว่า เราคิดว่าการหัวเราะกับการยิ้มอ่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างพลังบวกที่ดีในภายในร่างกายเรานี่แหละ แล้วพอเราส่งออกไปพลังงาน มนุษย์เขาเห็นเขาก็คนคนนี้ดูมีพลังบวกมันไม่มีใครชอบคนหน้าบึ้งชอบคนหัวเราะไม่เป็นถูกปะล่ะ อุ้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นหัวเราะเยอะๆยิ้มเยอะๆนะคะชีวิตจะได้เบิกบานเนาะความทุกข์มันจะได้กลัวพวกเรากลัวตรงไหน หัวเราะใส่มันค่ะ มันกลัวมันวิ่งหนีหมดเลย ลองดูนะ โอเค รักกันชอบกันก็กดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนทางช่องทุกรูปแบบเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบ ราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ 63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง 3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง 3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ